อ่านให้ฟังวันพันแมนหมัดที่ แปดสิบแปด ทุกเสียงตัวละครที่ท่านได้ยินต่อจากนี้คือเสียงกระผมคนเดียวทั้งหมดหากฟังแล้วไม่ลื่นหูกระผมขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากฟังและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ เกียโลเกียโรจังสั่งมาว่าให้คอยติดตามดูกาโร่คุงนี่แหละนะต้องดูให้สุดว่าเหมาะสมจะเป็นพวกเดียวกับเราจริงๆหรือเปล่าล่าฮีโร่จะเป็นแค่โรคจิตที่รู้สึกเสียวซ่านจนถึงขีดสุดเมื่อได้แสดงเป็นข้าคือมนุษย์ประหลาดเว้ยหรือว่าเป็นมนุษย์ประหลาดตัวจริงกันแน่เฮ้อทำเก่งปากดีอะไรวะทางนี้อุตส่าห์สิ้นหวังในความโง่ของพวกแกแบบไว้หน้าแล้ว งั้นไหนลองฆ่าเด็กนั่นสิ
เอ๊ะเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจเว้ย
มนุษย์ประหลาดคือผู้ที่ทิ้งความเป็นมนุษย์ คือสิ่งที่ตัดขาดจากโลกของคน กาโลเห็นนะว่าแกทำเหมือนกับช่วยเด็กนั่น แบบนั้นไม่ได้ แกต้องฆ่ามัน การจะได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมมนุษย์ประหลาดจำเป็นต้องพยายามเพื่อให้ได้ความเชื่อใจจากพวกเรา แกยังตัดขาดความเป็นคนไม่ได้ ทางเราไม่ต้องการพวกไม่เด็ดขาดเหมือนกัน ทำลายสมาคมของมนุษย์แล้วไอ้พวกเด็กที่จะขึ้นมาเป็นกลุ่มปกครองเนี่ยต้องฆ่าไม่เลี้ยง และก็อีกอย่างเมื่อกี้เห็นแพ้ฮีโร่ที่ดูโง่ๆซิด้วยนี่นะจะบอกว่าประมาทและสภาพนี้จะไหวเหรอกับการเป็นกำลังรบเมื่อกี้บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเด็กน้อยให้รีบกลับบ้านไป
ขาสั่นขยับไม่ได้ เดินไม่ได้หรอก
ไอ้โง่ ยืนไม่ไหวกันเหรอแต่อย่านึกนะว่าจะมีใครสักคนยื่นมือมาช่วยไม่มีใครช่วยหรอกเว้ย ไอ้ของแบบเนี้ยทิ้งไปซะ มึงเท่านั้นแหละที่จะปกป้องตัวมึงได้ เพราะมีเรื่องแบบนี้ไงล่ะถึงต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเองให้ได้ แค่เก่งขึ้นก็พอแล้วไง ยืนขึ้น ทาราโอ เฮ้
เฮ้
วิ่งเลย
ไม่ไหวละ หันมาเป็นศัตรูกับทางนี้แล้วสินะ
ปาก็บอกว่าล่าฮีโร่แต่ไม่เห็นฆ่าได้สักคน ทั้งอ่อนแอเหมือนกับที่คิดไว้ไม่ผิดเลย เฮ้อพอดีไม่ถูกใจพฤติกรรมของพวกมึงวะ ย่า
ขออนุญาต ถามอะไรสักอย่าง
เวลาใช้สมาธิไม่อยากให้รบกวนเท่าไหร่แต่มีอะไรงั้นเหรอ
ทำไมถึงส่งคิริซาคิงกับแมลงเทพไป ถ้าแค่เฝ้าดูไม่จำเป็นต้องส่งสายบู๊ขนาดนั้นไปก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ทำไมล่ะอาจจะเข้ากันดีเกินคาดก็ได้นะไม่แน่อาจจะไฟแรงร่วมกันแลกเปลี่ยนวิธีออกมือออกเท้าฆ่าฮีโร่อะไรแบบนั้น
อย่าพูดบ้าๆสิ พวกมันไม่ได้คิดจะทำตามคำสั่ง คงรอฆ่ากาโร่อย่างเต็มที่แน่ โดยเฉพาะคิริซาคิงที่บ้าคลั่งในการฆ่าคนอย่างวิปริต ชนิดที่มนุษย์ประหลาดในนี้ยังเฉียดเข้าใกล้ไม่ได้
อ่าให้กาโร่กับคิริซาคิงมาเจอกันเพื่อจะเติบโตขึ้นบ้างผ่านสิ่งเร้าไงล่ะ
เติบโตงั้นเหรอ
นี่คือบททดสอบสำหรับเขาที่ยังสองจิตสองใจอยู่นั่นแหละอันดับแรกต้องทำให้เขาสะบักสะบอมทั้งกายและใจให้มากกว่านี้ก่อนกับกาโร่คุงที่ได้สัมผัสมนุษย์ประหลาดโดยตรงไปแล้วน่าสนใจว่าจะเกิดการเปลี่ยนร่างแบบไหนขึ้นล่ะนะ
เกียโลเกียโร แกเล็งอะไรไว้ เอากาโร่มาใช้เพื่ออะไรกันแน่
รู้แล้วจะทำไหมล่ะ
ก็ไม่ทำไมละ แค่สนใจอ่ะ
นี่บุรุษฟินิกซ์ คิดว่าท่านโอโรจิน่ะเกิดมาจากมนุษย์ประหลาดแบบไหนล่ะ
ไม่รู้สิ ไม่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตยุคโบราณสักอย่างเหรอ
<laughs> แต่เดิมท่านโอโรจิก็คือมนุษย์เหมือนอย่างกาโร่คุงนั่นแหละใช้เครื่องสังเวยกับความผิดพลาดมากมายกว่าจะสำเร็จได้ออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตขีดสุดที่สมควรเรียกว่าราชามนุษย์ประหลาดท่านโอโรจิน่ะฉันสร้างขึ้นมาเอง
สร้างงั้นเหรอ นี่ฝีมือแกเองเหรอ
ถ้าปั้นกาโร่คุงดีๆอาจจะถึงขั้นเป็นท่านโอโรจิที่สองก็ได้วิธีที่ว่านั่นมีแต่ฉันเท่านั้นที่รู้ ถ้าคิริซาคิงเล่นงานกาโร่คุงหนักเกินไปก็ฝากแมลงเทพให้ช่วยห้ามไว้อยู่หรอกแต่ถ้าตายก็แค่นั้นแหละ กลับไปรอวัตถุดิบโผล่ขึ้นมาใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม
สำรวจบริเวณรอบๆเสร็จสิ้น ปิดตายทางออกด้านหลังเรียบร้อย ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีแต่กอริลลาที่เข้าออก สมาชิกอื่นๆอยู่ระหว่างออกไปข้างนอกงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นนี่คือโอกาสดี หัวหน้าคงอยู่ข้างในอย่างเช่นห้องมอนิเตอร์แน่เลย พวกประหลาดที่เพิ่งย้ายเข้ามาไม่นาน ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป มีการขนอุปกรณ์แปลกๆและผงน่าสงสัยจำนวนมากกับกล่องที่อัดสิ่งมีชีวิตกลิ่นคาวมา จากข้อมูลที่ได้ยินมา เราคาดเดาว่าต้องเป็นพวกมันไม่ผิดแน่ ทางสะดวกพอดี บุกเข้าไปเลยแล้วกัน ในที่สุดเป้าหมายก็ลุล่วงเสียที พวกที่เราติดตามมาหลายปี กลุ่มที่ชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์จะสร้างโลกใหม่ ขับไล่มนุษยชาติ ช่วงนี้การเคลื่อนไหวน้อยลง ก็นึกว่าอาจจะรู้ตัวว่าโดนร่วงรู้ถึงตัวจริงเข้าให้แล้ว ในที่สุดก็เก็บหางไม่มิดหรอกเลย จากการทำนายของชิบาบาว่าโลกกำลังลำบาก กลุ่มที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่ใช้ชื่อว่าสมาคมมนุษย์ประหลาด พวกมันคือรากเหง้าของทุกอย่างไม่ผิดแน่ วันนี้ล่ะ พวกแกจบสิ้นแล้ว บ้านแห่งการวิวัฒนาการ
อ้าวอ้าวคุณลูกค้าคุณลูกค้าสินะเออรอเดี๋ยวนะกำลังเตรียมตัวอยู่นี่แหละ
เฮ้อ เปลี่ยนที่ไปเรื่อย คราวนี้ตบตาด้วยร้านทาโกยากิงั้นเหรอ ดูถูกกันจริง รู้แผนการของพวกแกดี หลอกกันไม่ได้หรอก ตอนนี้ข้าคือฮีโร่ซอมบี้แมน ผู้มีร่างกายไม่มีวันตาย ถ้าบอกว่าคือร่างทดลองหมายเลขหกสิบหกล่ะ นึกออกหรือยัง
เอ๋
เป็นฮีโร่ที่จะมากำจัดบ้านแห่งวิวัฒนาการเหรอ ขอโทษด้วยนะครับ บ้านแห่งการวิวัฒนาการถูกทำลายไปแล้วครับผม
ฮะ
ว่าไงนะ ไม่ไหวตกใจหมด ไม่นึกเลยว่าตัวจริงของฮีโร่คลาสเอสซอมบี้แมนคนดัง คือผู้เคยมีประสบการณ์จริงกับบ้านแห่งวิวัฒนาการมาแล้ว ถ้าพูดถึงร่างทดลองที่ หกสิบหก ก็มีความทรงจำกับฉันไว้เยอะ เป็นร่างเดียวในซีรีส์อมตะที่ประสบความสำเร็จ แต่หลังจากห้องทดลองถูกทำลายก็หายตัวไป นับว่าเคยเป็นตัวต้นแบบที่ดีมาก ผ่านมาสิบปีแล้ว ก็นึกอยู่แล้วว่าสักวันคงกลับมาล้างแค้น แต่ฮีโร่งั้นเหรอ แกเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วสินะ เออ จะฆ่าฉันงั้นเหรอ ก็คงถูกแล้ว บ้านถูกทำลายจนมองไม่เห็นเส้นทางที่จะเดินไปอย่างที่เป็นตอนนี้ ฉันเองก็คงไม่มีค่าพอจะมีชีวิตอยู่อีกแล้ว ทำไมบ้านแห่งการวิวัฒนาการถึงหายไป ขอแค่แกยังอยู่สักคนจะฟื้นขึ้นมาอีกกี่ครั้งก็ย่อมได้ ทำไมไม่ทำ ตอบมาศาสตราจารย์ จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเรา พลังมหาศาลยิ่งกว่าการวิวัฒนาการที่ถูกสร้างขึ้น ฉันเลยคิดว่าการทดลองของฉันแพ้ เขาคนนั้นปลด limiter ได้แล้ว limiter งั้นเหรอ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน การพัฒนาของสิ่งมีชีวิตจะมีข้อจำกัดเสมอ ผู้ที่เป็นเจ้าของพลังที่แข็งแกร่งเกินไปจะใช้ชีวิตอยู่ยาก อาละวาดจนสูญเสียตัวตนไปอย่างมนุษย์ประหลาดก็มี เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงออกแบบให้สิ่งมีชีวิตแต่ละอย่าง ถ้าจะเติบโตพัฒนาต้องรักษาเหตุผลกับเป้าหมายในการดำรงชีวิตอยู่ไว้ให้ได้เท่านั้น สิ่งที่ควบคุมการพัฒนานั้นเรียกว่า limiter แต่ว่าเขาคนนั้นไล่ต้อนตัวเองจนข้ามขีดจำกัดปลด limiter ออกได้สำเร็จแล้ว ความแข็งแกร่งที่ปลด limiter นั้นได้ถึงกับเป่าทฤษฎีทั้งหลายที่รวมกันกับแนวคิดอันแน่วแน่ของแกกระเด็นได้เลยงั้นเหรอ มีคนที่ไม่ต้องแลกกับอะไรเลย แล้วได้ความแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นด้วยเหรอ ไม่เลย ต้องแลกมานั่นแหละ หลังดึงความแข็งแกร่งออกมาได้ เขาก็หัวล้าน และความโดดเดี่ยวอย่างท่วมท้นของความแข็งแกร่งนั้น สีหน้าหลังจากที่ได้ปล่อยการโจมตีครั้งเดียวฝังนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในศูนย์วิจัยในตอนนั้นก็ได้เป็นตำนานไปไร้สาระการเริ่มเรื่องน่าหนักใจจากการทดลองแปลกๆทุกวันต่างหากถึงจะเหมาะสมกับความคิดของแก คนสร้างข้ากลับมาเหลือเล็กน้อยแค่นี้ผิดหวังเลยวะจีนัสขีดจำกัดความสามารถอะไรกันสัตว์ประหลาดที่เหนือจินตนาการนะข้ารู้จักมาหลายคนแล้วถ้าเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ประหลาดโดยที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ประหลาดแล้วก็เรียกว่าฮีโร่ไง
เกรงว่า
จะเป็นคนละมิติกับที่แกจะสามารถจินตนาการถึงได้เลย ในกรณีที่มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ประหลาดนั้นคือการระเบิดความอัดอั้นด้านเน้นไปที่ความเลวปมด้อยความอยากแปลงร่างให้เหมาะสมหรือความต้องการเป็นผู้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติ กับเซลล์จากสภาวะที่เอื้ออำนวยนั่นเอง เหมือนพวกที่ฉันสร้างขึ้นมาด้วยความรู้วิทยาศาสตร์แหละนะเคสที่มีสัตว์ประหลาดเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนก็มีให้เห็นอยู่ แต่นั่นมันคือการเปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิตอื่นไม่ใช่การทำลาย limiter ไม่ว่าจะเผ่ามนุษย์เงือกที่มาบุกเมืองเจก่อนหน้านี้หรือมนุษย์ต่างดาวที่มาเมืองเอถามว่าถ้าเรียกกว้างๆควรได้ชื่อว่ามนุษย์ประหลาดไหม ต้องบอกว่าคือสิ่งมีชีวิตที่มีมาก่อนแล้วและมีสติปัญญาเป็นศัตรูทางธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง และสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฮีโร่มีพลังมหาศาลสามารถต่อกรด้วยได้นั้นก็คือผู้ที่แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นมาตั้งแต่เกิดปั้นมาด้วยความสามารถและความพยายาม หรือบางคนก็แปลงร่างเป็นไซบอร์กหรือเป็นร่างทดลองให้มีพลังพิเศษอยู่ในตัว ซึ่งหนึ่งในกลุ่มนั้นก็จะมีสุดยอดอัจฉริยะอย่างฉันหรือผู้ที่มีพลังพิเศษไม่เหมือนใครก็ได้ แต่ว่าเขานั้นไม่ใช่เลย เกิดมาธรรมดาชีวิตก็ธรรมดาไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรทั้งนั้นแค่คนธรรมดา แต่ใช้แค่ความมานะมุ่งมั่นเปิดประตูแห่งขีดจำกัดเข้าไปทำลาย limiter ในเมื่อมีคนปลด limiter แล้วแข็งแกร่งระดับฉีกความเชื่อเดิมๆของผู้ที่วิวัฒนาการตัวเองได้ก็คง ตอนนี้มานึกดูแล้วยังอนาถกับแนวคิดตัวเองที่มันน่าขำซะเหลือเกิน สักวันแกก็อาจจะได้เจอเหมือนกันล่ะนะเพราะเขาเองก็เป็นฮีโร่เหมือนกัน มีอะไรอยากถามอีกไหม เฮ้ย ทำไมถึงต้องเป็นร้านทาโกยากิ ถ้าจะศึกษาการคืนชีพสิ่งมีชีวิตเช่นการโคลนปลาหมึกที่งอกหนวดได้ไม่สิ้นสุดนี่แหละเหมาะที่สุดแล้วไง ไหวแน่ พวกนี้มัน ถ้าเทียบกับตาแก่แล้วไม่เท่าไรเลย ไม่นึกเลยว่ามนุษย์จะทำได้ขนาดนี้ สองหนึ่งเชียวนะ คู่ต่อสู้คือพวกเราอีก เธอนี่เก่งทีเดียวเลย เฮ้อ ว่าจะเล่นสักหน่อย ไม่ต้องละ เอาเลยดีกว่า ต่อจากนี้ไปคือของจริง จะต่อก็ไม่ว่า แต่มองการเคลื่อนไหวของพวกมึงขาดหมดแล้วอะทีนี้ไม่มีโดนละ เออ อะ ฮะ
เออคุณลุง เออลุง ขอขอโทษครับ
เฮโดคุราเกะ แกมาทำอะไรที่นี่
แหมพอดีแค้นไอ้หมอนี่เป็นการส่วนตัวนิดหน่อย ซุ่มหาโอกาสเล่นงานมานานแล้ว
ไอ้นี่มันตอนเจอกับกระบองเหล็ก เฮ้ย ไอ้เด็กเวรนั่นไม่เกี่ยวอะไรด้วย เออเออ เออ เออ
วู้ฮู้ฮ่าฮ่าสะใจจริงๆ
เฮ้ย ฮะ มีคำสั่งว่าห้ามฆ่าไม่ใช่เหรอ ถึงจะพูดงั้นก็เหอะ แต่นี่ตายละ สายไปแล้วแมลงเทพจัง ฟู่ เอาละทีนี้ได้กลมเกลียวกลับบ้านกันสักที โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ